เฉลยคำตอบ ข้อที่1อยากเรียนรู้ถามหญิงทอหูกหรือหญิงทอผ้า ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจติดตามมาโดยตลอด สำหรับท่านที่ตอบมา ท่านมีปัญญาและบารมีทางธรรม ซึ่งคำตอบของท่านทั้งหลายจะเป็นธรรมทาน ที่จะช่วยเพิ่มความกระจ่างให้ผู้ที่เข้ามาดูคลิป การจะทำสิ่งใดๆ ให้สำเร็จนั้นต้องมีอิทธิบาทสี่คือ1ฉันทะ ความรัก ความพอใจในสิ่งที่จะทำ2วิริยะความเพียร คือ ขยันหมั่น ประกอบสิ่งนั้น ด้วยความพยายาม เข้มแข็ง อดทน เอาธุระไม่ท้อถอย3จิตตะ มีจิตจดจ่อ สนใจในสิ่งที่ทำอยู่4วิมังสา ความไตร่ตรอง หรือทดลอง คือมันใช้ปัญญาพิจารณา ใคร่ครวญตรวจตราหาเหตุผล และตรวจสอบค่อยยิ่งย่อน ในสิ่งที่ทำนั้น มีการวางแผน วัดผล คิดค้นวิธีแก้ไขปรับปรุง ดังนั้นถ้าสิ่งที่จะทำไร้ประโยชน์ จะไม่มีใครทำ เหมือนการทอผ้า ในสมัยก่อน เป็นเครื่องนุ่งห่ม และเป็นรายได้เลี้ยงตน จะเล่าถึงประโยชน์ และที่มาของปริศนา ทั้งหมดนี้แต่โดยย่อไว้ถ้าเกิดอิทธิบาทสี่แล้วย่อมจะนำความสำเร็จมาให้แน่นอน เรื่องนี้เป็นวิชากรรมฐานที่จะทำให้เข้าสมาธิขั้นสูง โดยง่ายซึ่งมีค่ายิ่งกว่า แก้วสารพัดนึกของพระเจ้าจักรพรรดิสำเร็จประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรม ข้าพเจ้าจะเปิดเผยเคล็ดลับตามลายแทงนี้ ไม่ใช่เรื่องยาก เว้นแต่ไม่ทำจริง ข้าพเจ้าได้สำเร็จวิชานี้โดยบังเอิญ ก่อนที่จะไปพบลายแทงนี้ ซึ่งได้รับการรับรองจากหลวงปู่ละไม และพระอีกหลายรูปว่าถูกต้อง ท่านได้เล่าว่า ได้เดินธุดงค์ไปพบถ้ำแห่งหนึ่ง มีตำราภาษาขอมโบราณ อยู่สองชุด ชุดที่หนึ่งมีเสียงบอกว่าเรียนจบแล้วสำเร็จ เป็นพระอรหันต์ แต่ดับขันธ์ตามอายุขัย ชุดที่สองถ้าเรียนสำเร็จ จะมีฤทธิ์อภิญญามากและมีอายุขัย อยู่ได้ตามที่ต้องการ แล้วท่านได้จดจำปริศนานี้ นำไปถอดความ และฝึกฝนจนสามารถเข้าสู่ความว่างไม่มีตัวตนได้สำเร็จ แต่น่าเสียดายที่มีผู้คนไปรบกวน ใช้ท่านมากจนไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน เบื่อหน่ายจึงต้องละสังขารไป วิชานี้พระหรือฆราวาสที่อยู่ในป่าเช่น คณะพระครูเทพโลกอุดร และพระในดง ต้องฝึกฝนให้สำเร็จเพื่อสั่งสอนบริวารที่เคยมีความเกี่ยวข้องกัน เพื่อสืบต่ออายุพระศาสนา ความหมายของหญิงทอผ้า ต้องเป็นผู้มีสติ ปัญญาละเอียดอ่อน รอบคอบ มีความอดทน เส้นด้ายที่ทอเดิน กลับไปกลับมา คือการเดินจงกรม อย่างต่อเนื่อง ยิ่งเดินมากก็ยิ่งใกล้ความสำเร็จ ถ้าต้องการผลน้อยก็เดิน น้อยๆ เช่นเดียวกับเด็กทอผ้าทอ1หรือ2หรือ3ชั่วโมง ได้ผ้าผืนเล็กๆ ผลที่ได้คือจิตรวมแค่ขณิกสมาธิ หรืออุปจารสมาธิ มีความเพียรน้อย มีความอดทนน้อย เหมือนเด็กทอผ้า ส่วนใหญ่จะกระโดดข้ามขั้น เอาแต่สบายมานั่งสมาธิเลย ไม่มีผลใดๆ เพราะการนั่งสมาธิเขาทำกันทั่วโลก แต่ผลที่จะได้สมาธิขั้นสูง เปอร์เซ็นต์น้อยมาก ขอให้ย้อนกลับไปดูคลิปเรื่อง เคล็ดลับสมาธิ เดินจงกรม พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงกลุ่มพระต่างๆ ที่กำลังเดินจงกรมเป็นหมู่หมู่ไม่เว้นแม้แต่พระที่บรรลุพระอรหันต์แล้ว ที่คือสิ่งที่แตกต่างจากการทำสมาธิในศาสนาอื่น การเดินจงกรม คือการทำความเพียร หรืองานของผู้ต้องการของวิเศษที่สุด การทอผ้ามีการสืบทอดวิชามาแต่โบราณ ดังนั้นการจะให้สำเร็จผล ต้องทำตามแบบโบราณที่เขาสำเร็จกัน เส้นด้ายที่ยาววิ่งกลับไปไปกลับมายังหมายถึงจุดเริ่มต้นการหายใจ เวลายืนทำสมาธิ หรือนั่งสมาธิ ลมหายใจต้องทำลมหายใจยาวๆ ทั้งลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ที่วิ่งกลับไปกลับมา เมื่อทำต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ ที่สุดลมก็เหลือน้อยลง น้อยลง เบาลง เหมือนเส้นด้ายที่สั้นลง ก็เหมือนชีวิตของคนเรา ที่กำลังเดินเข้าใกล้ความตายไปทุกวัน เมื่อทอผ้าสำเร็จหนึ่งผืน เปรียบชีวิตคนเราหมดไปหนึ่งชาติแล้ว จงรีบเร่งเข้าเวลาในโลกนี้มันน้อยนัก ขอให้ดูให้จบทั้ง3คำตอบ ท่านจะได้เคล็ดลับในการเข้าสมาธิขั้นสูงที่จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้สารพัด แต่ขอให้อยู่ในขอบเขตของศีล ไม่เป็นไปเพื่อการเบียดเบียนผู้อื่น ขอให้ติดตามคำตอบต่อไป